ที่จันทบุรีครับก็มีการประชุมเตรียมความพร้อมนะครับการเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 49 และการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ 39 ครับจันเกมและอัญมณีเกม ที่ห้องประชุมเนินวงชั้น1ศาลากลางจังหวัดจันทบุรี นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการฝ่ายต่างๆ ในการที่จะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 49 ในปีพ.ศ. 2567 ชื่อว่าจันเกมส์นะครับและการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ 39 ในปีต้นปีถัดไปครับก็คือปี 2568 ชื่อว่าอัญมณีเกม
ค่ะ
โดยทางจังหวัดจันทบุรีครับกำหนดจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 49 ขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึง 19 ธันวาคม 2567 ภายใต้ชื่อจันเกมส์ครับมีชนิดกีฬาที่ร่วมแข่งขันทั้งสิ้นเนี่ย 45 ชนิดกีฬา แล้วก็แบ่งเป็นกีฬาบังคับ 2 ชนิด ก็คือกรีฑาและว่ายน้ำส่วนกีฬาสากลเนี่ยอีก 43 ชนิดนะครับแล้วก็มีกีฬาอนุรักษ์ 1 ชนิดกีฬา โดยมีสัญลักษณ์นำโชคเป็นกระต่ายถือคบเพลิงนี่ชื่อว่าน้องจันครับ แล้วก็มีคำขวัญในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 49 ว่าสานสัมพันธ์ สานไมตรี กีฬาดีที่เมืองจันทร์ส่วนการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ 39 กำหนดจัดแข่งขันในระหว่างวันที่ 15 ถึง 21 มกราคม 2568 ใช้ชื่อว่าอัญมณีเกมส์ มีชนิดกีฬาที่ร่วมแข่งขันทั้งสิ้น 18 ชนิดกีฬาครับ โดยมีสัญลักษณ์นำโชคการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ 39 ชื่อว่าน้องอัญมณีครับคำขวัญการแข่งขันก็คือ ความเท่าเทียมทางกีฬา มีมนตราสารไมตรี มีการกระจายสนามแข่งขันครอบคลุมทั้ง 10 อำเภอ เพราะฉะนั้นประชาชนชาวจันทบุรีทุกภาคส่วนครับก็จะได้มีส่วนร่วมในการจัดการแข่งขันครั้งนี้ แล้วก็จะเป็นเจ้าภาพที่ดีนะครับในการต้อนรับทัพนักกีฬา รวมถึงผู้ติดตาม และยังมีนักท่องเที่ยวที่จะตามมาเที่ยวชมการแข่งขันกีฬาทั้ง2ชนิดนะครับเราเป็นเจ้าภาพทั้งกีฬาคนพิการแห่งชาติ
ค่ะ
และการแข่งขันกีฬาแห่งชาติด้วยนะครับที่จังหวัดจันทบุรีครับ